โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม SoulLand อีกเช่นเคย ในวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครระดับ S นะ ที่เพื่อนๆควร มีติดทีมไว้นะครับผม ซึ่งก็เป็นความคิดเห็นของผมนะ ที่ผมเคยใช้มา ก็เลยจะเอามา แนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับผม ซึ่ง ตัวละครระดับ S ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ ก็มีอยู่ด้วยกัน 5 ตัวละครนะครับ ตัวแรกเลยก็เป็น ปู่พิษ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็นเสี่ยวอู่ ตัวที่ 3 เป็นเชียนเล่นเสียนะครับ ตัวที่ 4 ก็เป็น หลงหลงนะครับ ส่วนตัวที่ 5 ก็คือ เฉินซินครับผม นี่ครับ เป็นตัวนี้ครับ ก็มี 5 ตัวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้อดีของปู่พิษดีกว่านะครับ ปู่พิษนะครับ ข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถทำเอฟเฟกต์สาบหินแก่ศัตรูนะครับผม ก็คือ เมื่อเขาหันหน้าไปทางไหน ถ้าเขาใช้ skill แถวข้างหน้าน่ะ ที่เขามองอ่ะ จะมีโอกาสทำให้ศัตรู ติด แช่แข็งนะครับผม แช่แข็งเป็นสาบหินเนาะ นั่นเองนะ แล้วก็จะลด พลังป้องกันของศัตรูนะ รวมถึงทำให้ศัตรูติดพิษได้ด้วยนะครับผม นี่เลยก็เป็นข้อดีของเท่าพิษนะครับ ส่วนตัวถ้าใครจะอัพสุดก็อัพได้นะครับ แต่ว่า ถ้ามีตัวอื่นให้อัพก็อัพตัวอื่นก่อนดีกว่าเนาะ ในทีมผมก็ เอาไปเป็นตัวสำรองนะครับผมใน ID เซิร์ฟไต้หวันนะ ส่วนเซิร์ฟ Global ผมใช้เป็นตัวหลักนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นส่วนของหลงหลงครับ หลงหลงต้องมีติดทีมทุกคนนะครับผม แนะนำเลยต้องมีติดทีมทุกคน ข้อดีของเขาก็คือ สร้างเกราะดูดซับความเสียหาย แล้วก็ฮิวให้เพื่อนร่วมทีม รวมถึง เพิ่ม Attack Speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ นี่เลย และตัวอีกตัวหนึ่งครับผมที่จำเป็นต้องมีอย่างมากนะครับผม ก็คือเชียนเล่นเสียนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมีนะครับผม เป็นตัวแท้งที่โหดมากๆเลยนะ ยืนคู่กับเสี่ยวอู่บอกเลยว่าตายยากมากนะครับผม ข้อดีของเขาก็คือเนี่ยครับผมเป็นตัวแท้งที่ยืนถึกยืนนานนะ แล้วก็ถ้ามี หลงหลงซับนี่ผมบอกเลยว่า ยืนนานมากๆเลยนะครับ เป็นตัวแท้งที่โหดมากๆเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเสี่ยวอู่นะครับอ้าวบางคนงงแล้วเฮ้ยพี่นี่เสี่ยวอู่เหรอ ใช่ครับผมนี่เสี่ยวอู่นะครับ เพราะว่าใส่ skin ของคนนี้ครับผมไม่รู้ว่าเป็นนักพากย์หรือเปล่านะ นี่ ก็สวยนะครับ ผมก็ได้มานะ นี่เลย ตัวละครก็สวยแล้วก็ art นะครับผมก็สวยเหมือนกันนะนี่ ข้อดีของเขาก็คือตัวเนี้ย เสี่ยวอู่เป็นตัวโจมตีที่แบบ แรงมากๆเลยนะครับผม ก็แนะนำให้มีติดทีมไว้นะครับ ถ้าเขาโจมตีตัวที่มี HP ต่ำกว่า 50% เขาก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ นี่เลยเสี่ยวอู่ ก็เดี๋ยวผมขออัพ skill ก่อนนะ skill นี้เพื่อนๆจะอัพอันไหนก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าใครไม่เข้าใจก็ ลองไปแปลกันได้นะครับสำหรับส่วน skill นะ แนะนำให้เราอัพ skill เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า มันเต็มแค่10เนาะแล้วมันมีเวลานับอยู่นะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเฉินซินนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะแต่ว่าผมเห็นคนเขาใช้เก่งมากๆเลยนะครับ เฉินซินนี่ เซียนกระบี่นะครับผมเฉินซิน ตัวนี้เป็นตัวที่โจมตีแรงโจมตีเจาะเกราะเนาะ ก็เหมือนกับ ในเกมถังซานที่เราเคยเล่นกันเนาะก็จะเน้นเป็นที่เจาะเกราะนะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะผมเป็นตัวเจาะเกราะด้วยนะครับแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับ ในทีมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีตัวที่ผมแนะนำไปอะ อยู่กันครบครันเลยนะครับยกเว้นแค่เฉินซินตัวเดียวนะครับที่ผมยังไม่มี ก็ ตำแหน่งการยืนนะครับ เชียนเล่นเสียเขาจะยืนข้างหน้านะครับผม แล้วก็เสี่ยวอู่จะยืนข้างหลังแล้วเขาก็จะไปโจมตีตัวข้างหลังของศัตรูนะครับเหมือน assassin นะ แล้วก็หลงหลงเขาเป็นตัว support นะครับเขาจะยืนหลังสุดเลย ปู่พิษผมจะเอามายืนเป็นตัวสำรองนะครับเอาไว้ใช้ skill สาบหินนะครับ ถ้าใครมีเฉินซินเขาจะยืนตรงนี้ครับผม จะยืนแทนที่ของ ปู่หอกเนี่ย นี่นะครับ น่าจะใช่เนาะเขาน่าจะยืนแทนที่ปู่หอกนะครับก็ตามนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็พลังอยู่ที่ 1,100,000นะน่าจะใช่นะ1,100,000ก็จะตีกับคนไหนดี เอาเป็นคนนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะจัดตามนี้นะครับผม ใครจะใช้ถังซานค้อนยืนตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่า ผมใช้ถังซานค้อนดีกว่า ลืมดูนะผมเพราะว่าถังซานค้อนผม เก่งกว่าปู่หอกนะครับนี่ก็จะยืนตามนี้นะครับถังซานค้อนถามว่าใช้ระยะยาวได้ไหมผมว่าใช้ ตัวอื่นดีกว่านะแต่ถังซานค้อนเนี่ยเขาจะมี skill ที่ตีและ stun ด้วยนะ ไป เอาซื้อขา เกมนี้เป็นเกมที่เรียกได้ว่าเปิดมาแรกๆเลยเนาะถ้าใครดูอนิเมะ ก็จะเห็นนะครับโปรโมทเกมนี้อยู่นะ นี่ครับผมเสี่ยวอู่เขาจะไปล้วงตัวหลังนะก็ดีนะครับผมเสี่ยวอู่เพราะว่าตัวหลังเนี่ยคือตัวที่ ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงเลยนะสำหรับทีมของคนอื่นนะ ทีมผมนี่ก็ถังซานค้อนก็ยืนหน้านะแล้วก็ เชียนเล่นเสียก็ยืนหน้านะครับ นี่ครับ เชียนเล่นเสียผมแบบยืนนานมากเลยนะ อันนี้เขามี ลูกพี่ใต้นะครับผม ลูกพี่ใต้ร่างนี้ไม่รู้ว่าเป็นร่าง SS หรือเปล่านะ ส่วนตัว ID นี้ผมไม่มีนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเนาะ นี่ครับ ลงผมตายไปนะครับ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย อย่างแรงเลย ลูกพี่ใต้น่าจะเป็น double S นะครับ ถึงได้โหดขนาดนี้นะ แต่ว่าถ้าเจอกับเซียวอู่ตอนเลือดน้อยๆนี่ ผมบอกเลยเซียวอู่ กินเรียบครับผม เพราะว่า เขาตีตัวที่เลือดต่ำกว่า 50% จะแรงขึ้นเนาะ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ